เห็นพ่พี่น้องรุ่นปู่มได้เห็นอยู่ทั้งหลังกันนะจอดมาหลายเดือนแล้วมาจากสหภาพโซเวียตพ่นแล้วมานําเขามาบุกเบิกอ่าสปปลาวแต่สมัยดึกดําบันพุนแหละแต่ว่ากันยังหักษาคุณภาพของเครื่องไว้อยู่เดี๋ยวเขาจะพาไปเบิกน้ากันว่ามันเป็นเครื่องรุ่นใดติดตามน้ากันมาจากสหภาพโซเวียตเอาเ่นมาจอดไว้ทั้งข้างบ้านนี่เนาะเห็ดหลังคาให้เป็นอยู่มาลองติดตามเบิ่งดูว่าจิตติดเครื่องได้บ่อ หลังจากจอดไว้ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มเข้าหนาฝนเนาะตั้งแต่เดือน6ที่จอดเพิ่นไว้นี่นะเดือนนี้ก็เดือน12แล้วก็ห้าหกเดือนผ่านมาแล้วเดี๋ยวเอามาทดลองเดี๋ยวเอาจิพาเบิ่งเครื่องคุณนะมีแต่ใหญ่แมงมุมเออใหญ่แมงมุมเต็มเลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้มาเบิง่งเพราะว่ามันอยู่ทางด้านข้างบ้าน เครื่องของเพิ่นกับจุประมาณนี้แหละพี่น้องเก่าแท้เก่าว่าอันนี้ได้สตาร์ทเขาเอาผ้าป,ปกไว้อ,อี่ตัใหญ่มีมุมจากน่อยเขาจะทดลองมาเบิ่งเบื่อกันว่าเป็นจิติดได้ง่ายบ่นี่เครื่องของมันพี่น้องเครื่องของมันจะเป็นรถหาิแรงมากเนาะอยู่นาวเขาเอืน่นน่งๆๆคือว่ารถโซเวียต รุ่นรุ่นหาอันนี้คือซิเมนพศอสอปีปีที่ผลิตนั่นเองเนาะปีพันเจิบคิดว่าน่าจะเป็นปีที่เพิ่นผลิตพันเการอยจ็มาฮอดถงเมื่อนี่กับปี2องพัีการรวมอายุได้ประมาณ50ิปหาปีเนาะหาประมาณนั่นห1ปีแล้วอันนี้ก็เป็นจะเป็นเลขของรหัสของโตกโต,โตจักรหัสของเครื่อง จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับยี่ห้อของรถ50าสิบแรงมากสีสูบแต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นคือยูล่าฮาวเอิญตัวเมเนาะคือว่ามันบบมีเอ่อโฟวิน,นะจะเป็นตัวเมครับเคลื่อนสองล้อทั้งหลังจะโบมีโป่งนะตัวหมายมันจะบบมีโป่งนะสำหรับสีเดิมๆของคนพี่นอ้องสีเดิมๆของคนจะเป็นสีส้มลักษณะนี้เนาะนี่จะเป็นจะเป็นลักษณะนี้สีสม้มสีเดิมจะเป็นสีส้มแบบนี้ เวบัดน,นี้เขาเอามาอาลาทาสีเขาเอามาพ่นเป็นสีน้ำเงินซื่อๆรักกานี่เขากะเฮ็ดขึ้นมาเองซื่อเนาะทำเดิมแทจะจากโบเมยียนแบบนี้อันนี่ห่อของเพื่อนแท้ากา็คือคือตัวน,นี้เนาะที่มามานำโดดเลยฮะแต่เขาก็บนทัานนีใจเพราะท่านได้เอาไอ้กุ้งเกินมาแปลเบื้องจากเพื่อนอ่านมาจังใดอันนี้ก็เป็นเขาเอาผ้าปกกันแดดซื่อๆนอ่าจะเป็นไอ้บางท่วง ก็จะว่าเก่ากึอกละอยู่ลาวนี่อยากเลี้ยงหน่อยแหละพี่นอ้องรรุ่นนี้นะแต่เขากระปุกนีใจว่าทางอีสานบ้านเขาเพื่อนถึมีบอ่อันมีก็เป็นจะมีแบบประเภทเพื่อนอนุรักษ์ของเกา่า hẳn ละวะ่า <c oughs> ของใหม่นี่สิบโมมีละมีแต่ร์คูปาต้ากับฟอร์ดสมมือนี่เนาะอยู่ทางไทยอีสานเขาแต่ว่าอยู่ลาวนี่ก็ยังก็ยังจับมือแล้วแต่ว,วังบัท่านโดนมานีวางซีหาปีมานีลาวเพื่อนก็นยังนำไส้หลายคันอยู่พเขากับปกติเห็นอยู่ แต่ว่ามาในปัจจุบันนี้บ่มีอีรีแลหาเบื้งยากแล้วส่วนตีนเนาะมันก็นจะใส่เป็นขอบ3 8มสิยางเนี่ยความหนากับสิบห้าสิบห้าจุดห้าขอบ38มานำรถเลยตัวน,นี้นะส่วนไทยนี่ก็จะมาซื้อใสใ่ตามหลังไทยนี่จะได้มาน้ำมันทีๆของท่านด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ จะเป็นโซดจองอ้ยาเนียตึกโอ้มีเต่ใยญ่แมงมุม,มอันจอดความจอดไว้ดนทางน้ำมันเผิ่็จะมีประมาณนี้พี่น้องเียแหละคือทางน้ำมันทางน้ำมันจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวจังหน่อยฮาจีมาทดลองติดเครื่องแล้วกะ็จะเอาเพ่อนออกไปนอกก็จะไปทาความสะอาดจะไปล้างไว้จังหน่อยเพราะจอด่อนไว้โดนละหลังจากที่ ดูดูฝนเขามาแล้วเขาก็เก็บเมียนปกติแล้วเขาจะใส่เฉพาะในครอบครัวก็เลยได้จอดไปจน,นหนึ่งเพระาะว่าตอนเทือแรกหลายปีผ่านมาในก็รับจ้างพี่น้องเดียวนี้ไปพ็ได้แล้วสู่คูปุต้าเขาก็าได้โบใบก็เลยเอาไปใส่เฉพาะในครอบครัวเอาไบอัดดันดินบ่อหรือวา่าไถนาเจ้าของหรือวา่าไถนาเจ้าของแล้วก็เฮ็ด คันแทนาตุ่มคันปับดินปับปลาไม่ปับเบือน,นดีพี่น้องรุ่นนี้นะแรงต่างแต่ว่าหักบบไวเดี๋ยวเขามาเบิ่งอีกทางด้านหนึ่งความแห้งนี่แห้งดีแต่ว่าหักบบไวซื่อๆเนาะเพราะว่ามันยังอยู่ในระบบที่ว่าใส่เลขนะต้องได้ใส่เกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามถอยหน้าถอยหลังนะต้องใช้ระบบใส่เกียร์อยู่เนาะยหญ่มีมุมเดี๋ยวจะน้อยเขาจะมาเบิง่งติดตามเบิง่ง เอาหม้อไฟมาใส่เอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วทดลองติดให้เบิง่งใหญ่เป็นมุม,ม,มหน่อยเบา้าดัดสางดัดทางนั้นสังเกตเบิง่งปุ่มสตาร์ทพี่น้องปุ่มสตาร์ทนี่ก็เอาไอ้ตัวไอ้ตัวบีบพองกันไฟเบอร์ <c oughs> ดัดแปลงเอาไอ้สวิคคล้องกันนะั่ะไฟเบอร์มาเวลาเขาสตาร์ทหน้าพบานความเก่าของมันจนนันสวิตช์ สวิสเป็นติดอยูอีกด้านหนึ่งเนาะไอต้ตัวตัวสตาร์ทนะปุ่มสตาร์ทนะที่จะเป็นตัวนี้เนาะเดี๋ยวเห็นบวกก็อ,อยาอ่าจงมืดจะดูอีกด้านนี้จะเป็นตัวบิดสตาร์ทเอาไปเลยมันมีปัญหาบอดสัมผัสเขาก็เลยได้ดัดแปลงเอาสวิตช์ของสว่านมาใส่ยางนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางของอินเดียที่ว่าเขาสั่งหรือว่าของไอ้เบลล์และรุ่นี่แหละรถรุ่นนี้นะ นี่ใส่จุดอ่อนของเพื่อนกับเคื่อนน้ำมันจะมักซึมพี่น้องรุ่นแต่ว่ากระโบมีปัญหาถึงขนาดว่าขาดน้ำมันเนาะแต่ว่านี่แหละถึงกีนไม่ถึงเี่หตุดีปันหดกันน้ำมันจะมักซึมจากสี่แหละซึมน้ำปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันดีนะปัญหาของเพื่อนนี่ก็จะมีอยู่ว่เาเพื่อนอันเกียร์ของเพื่อนก็นจะมีอยู่ซีหาหาเกียร์ 5, เดียน,น,น,นี้จะมีหานอยู่หาเลขเนาะจะมีอ่ามีโลมีไฮคือกันตัวนี้จะแม่นไฮเนาะกับพันงหลังสิก็เป็นโลเดี๋ยวจักหน่อยอันนั้นก็เป็นบงังยกทังหลังเดี๋ยวๆๆเา,าะจะอนามายัยซะก่อนแป๊บนึงจะอนามัยแล้วจะทดลองอ่าติดเครื่องให้เบิงเดี๋ยวเฮาจะไปเกียมหม้อไฟก่อนจะ,จะพาไปเบิงหม้อไฟ วัวเพื่อนหมอไฟนี่ก็ต้องเด้เอาจากรถคนใดหมอไฟร้อยแอมเดี๋ยวเขาจะทําการแจะเอากระแจมาไว้แล้วเขาจะเจเาะหมอไฟนี่ไปทดลองใส่ลองเบิงทาแป๊บนึงนี่น้องเดี๋ยวมจะเจ๊ะออกเพื่อไปใส่รถถลองเบิงอ่าแล้วหมอไฟมากเก็บไว้เดี๋ยวช่วงนั้นเขาจะต่อพวงหมอไฟใส่หัวนี่ก่อนแล้วก็จะทําการติดเครื่องรองเบงวอาจะเป็นจังใดรุ่นปู จะเป็นหน่วยเฮาสิอ <Yeah. S 2> ันนั้นให้ลูกชายเป็นผู้จับโทรศัพท์ให้ก่อนเพื่อทายให้เบิ่งนํากันต่อหมออไฟแบตเตอรี่อยู่ลวเป็นหมอไฟใส่ขั้วบวกก่อนแล้วจังมาใส่ขั้วลบเอาํานี้แล้วก็ได้แล้วงแมันติดแล้วก็ลองปินไปทางอันนั้นพัดไปพัดําเด้อเดี๋ยวลองติดเบิ่ง้ติดนี่เฮาก็บ่เป็นงขึ้นก็ได้ยืนงออยู่นี่ก็ได้ เพราะว่าต่อใส่กับไอ้สร้างดัดโอ<ฮ>้รถก็มีแต่ขีฟฝุ่นเด้อตอนนี้มันเป็นอันคันเลงมือคันเลงนี่สามารถเ้าเลงมือนี่ก็ได้แต่่ว่าเราข้องติดติดทดลองติดเบืงกงอนเด้ย เกือบโกติดที่น้องเลยเกโกติดตัวเตะโดนไหลเจ้าต้องให้เขาเจาออกไปทางนอกเพื่อจะไปทข้อสอกไปไา้เจ้ ບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວເຮົາປອບລອີກເນານມໄາກອນไป້ອນຶຈັກີສງກໍັງນິ້ນ້ອງີນຝົນກນີ เขาใส่มือเดียวเนาะเขาไม่ได้ใส่หลายมือก็เลยหักศากินน้ำผ่าไปที่นี้จะเป็นเคร่งมือโอ้เดี๋ยวเอาน้ำสีตั้งทำความสะอาดข้นงอยก่อนโอ้ขวนแห้ง อยู่ประมาณเนี่ยนะพี่น้องรถลุนเกา่าหาเบิผงได้ยากและรุ่นนี้นะเดี๋ยวคันมาได้เฮ็ดสีใหม่ตรงนี้เฮ็ดสีเดิมขึ้นเฮ็ดเป็นสีสีส่งขึ้นจะดีกว่าส่วนยางน,นี่นะแม่นเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะยางมาน้ำเพลินหันลนแตกระแหงแล้วเขาเปลี่ยนใหม่แล้วยางเปลี่ยนเป็นชุดเลย ส่วนหลังคามันนี่กะเป็นหลังคาเกา่าหลังคาเก่าออกจากรถรถฟอร์ดของคนแต่สมัยบุกเบิกเ่าเขตทงหา้าปุแหละรุ่นี่มานี่ญี่ปุ่นนำเขา้ามาจากสหภาพโซเวียตเละเก่าแท้เก่าว่าแต่ว่าแต่ว่าเรื่องอะไรนี่ยังมีตัวพี่น้องอยู่ราเนี่เพราะว่าเฮาเคยแตไปซื้ออะไร cái này của công trường chắc mình tơ là dán hả nè, nhàng nhàng nì đấy, du lịch, tơ làn, đang, thang sục sục là khu vực tơ anh em bên xoăn ngày robot, của ngày nhục thai nó, nhục thai, ôo, cái trứng mày say non luôn, lืm ส่วน,นตัโยกไทยทั้งหลังเนาะน้องมันมันสามารถกดได้เลยกด,ดแตบบ่ว่าเป็น,เป,นเป็นบังบังทวงไฮร้รรลิกนะสามารถกดแบบให้ตีนทองกั้มของข้างนี่ลอยเลยได้เพราะว่ามันเป็นบะบบนี้เนาะสามารถกดได้เวลาเขาไถานาดินแกนดินแข็งนี่กดไถลงจนในตีนนี่ปิ้นลอยๆคุณแล้วเรื่องกดนี่ก็เป็นการอีกจังหนึ่งเด,ด้วยในกรณีเทวาอาณา เวลามันมันจมเนาะตีนมันจมขาพเจ้าก็ยังเคยไปไถหน้าแล้วก็เห็ดมันคาได้เนาะมันติดตีนจมไปพ่ได้ก็ได้อาศัยบ้านคชแต่ว่ามันมีไอตัวช่วยชื่อไอ้บั้งยกนี่แหละมันจะสามารถกคลงฉดินแล้วก็เห็ดให้ตีนมันลอยขึ้นแล้วก็เอาคอนไม่เอาดินเขาไปยัดเพื่อให้มันวิ่จากชีตมเลยเนาะมันสามารถดีตัวของมันได้จนด้านหลัง นอกจากส่วนของของไทยแล้วเขายังมีส่วนของคาดด้วยพี่น้องเพราะว่าคาดเนี่ยเขาก็เอามานําใส้ในตอนที่ว่าเพ็ดนาวานเขาคาดตัวนี้ของเขาจะเป็นคาด18คาด18เนาะจะเป็นลักษณะนี้จะเป็นสองสองเปียงสองบิ่งเนาะบิ่งนี้มันจะมีเก้าใบเออบิ่งหนึ่งมันจะมีเก้าใบเขาเรียกมนว่าคาด18ทั้งหนามันจะเป็นเขลียวแบบนี้ดอกส่วนส่วนทั้งอันบิ่งทั้งหลังเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่ง มบินข้างล่างมันจะเป็นแบบไผ่ธรรมดาเนาะเป็นผ่านธรรมดาเวลาเขาแรีนคาดมันจะตีเข้าไปกับมาละเห็ดไฮดินหันแตกดีได้ดินมุนดีแ้วกับเวลาเขาเห็ดนาวานสมมติเขาเฮ็ดนาวานแห่งนะมันจะเห็ดห้ดินดินบนแน่นเนาะมันจะเพิดแฮวดินรวมเฮ็ดน,นาเฮาก็จะดินมันจะบนแน่นนะหญ้าก็จะบกเกิดไว้สาหรับคาดสุดของคาดสมัยใส่ตะกี้แต่สมัยนี่บบมีแล้วพี่น้องบอ่มีไผอจากใส้ละเจออัน คูปตาเข้ามาปั่นเอาแบบเกเลปานชิตมเลยสุมือนี่นะ <c oughs> ใส่แบบเป็นคาดคือสมัยรุ่นโซเวียตนี่บ่มีใครอยากใส่แล้วแต่ว่าส่วนตัวเฮาเองเฮาก็ยังใส่เวลาเฮาวานวานเขาเนาะช่วงฤดูที่ว่าเดือน5เดือน6ห่วดนาานเฮาก็ยังเอาไปนําใส้หลายคนก็นยังเฮียห้องต้องการ้พี่น้องแต่ว่าข้าพเจ้าสิบ่มีเวลาลงําให้นํนานาเพราะหลายคนก็นเฮียห้องว่าอยากให้ไปเฮ็ดให้ อดูๆเจ้าว่าบ้านเชือหัดพกหน่อยนะอย่างบ้านขอเราเป็นประหยัดหายไปเ็ยเพราะว่าคนมักอยู่บนว่ามันกินมันบนเน้นระบายขันเัาเห็ดแบบใส่คาดอันาคตควนดินขึ้นตีดินขึ้นหัน่ะมันจะใส่ดีกว่ารถฟันเพคนบ้าสำหรับการพาเบิ่งพาส้มภาบรรยากาศของรถรุ่นเก่ารถรุ่นปูมินิกาตะโบไฟตะทำยังไงล่ะพี่น้องเอ้ยยังพักซาไว้ ก็ขอบอกขอบใจทุกท่านที่ให้การรับชมเพราะว่าพามาเบิงของเก่านํากันพี่น้องเอ้ยสําหรับผู้มัดของเก่าเด้อจังได้เบิงผู้มัดของใหม่นี่ก็บ่ว่ากันเนาะขอบอขอบใจอยู่ดีมีแฮงครับแงคือเก่าสําหรับการรับชมทุกท่านสําหรับคลิปนี้ก็จบนี้สกอนสบายดี